ตัวนี้ ป้อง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  ป้องป้องป้อง เฮ้ยมันไม่ยิงผมเหรอ เฮ้ย หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกมาที่ Termcodgame เติมโค้ดเกมรับเติม CP Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับตอนนี้มีโปรลด 40% ด้วยนะครับรีบไปจัดด่วนๆนอกจาก Call of Duty เนี่ยก็มีเกมอื่นอีกมีทั้งเกม Free Fire ROV Valorant Overwatch แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับซีซั่น3ของ Warzone ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเติมโค้ดเกมก็มีบริการเติม Battle Pass ในราคาพิเศษมาอีกเช่นเคยนะครับมีทั้งแบบ Black Sale Battle Pass แล้วก็ Battle Pass Premium นะครับใครสนใจติดต่อได้ที่ Termcodgame เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผมสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับปืนในหมวด Marksman Rifle นะครับ MCW 6.8 นะครับก็แปลกหน้าแปลกตาไปนิดนึงนะครับไม่ค่อยได้ลงปืนหมวดนี้นะครับมันเป็นปืนเคาะใช้กระสุน snipe นั่นเองนะครับแต่ damage เนี่ยใช้ประมาณ 5 นัดยิงที่ตัวเพื่อปิด kill นะครับคือไอ้ปืนเนี่ยที่ผมเอามาเล่นเพราะว่าคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ไปหยิบของ map มาแล้วรู้สึกว่าโอ้โหแม่งโคตรเข้ามือเคาะนิ่ง damage ก็แรงนะครับวันนี้ก็ลองเอาแต่งมาเล่นดูกระสุนผมใส่แค่ 30 นะมันใส่ได้ 60 เลยนะครับแต่ว่ามันหนักไปอ่ะเคาะ 30 นัดนี่ก็เคาะไม่หมดละทุกคน <laughs> optic ผมใส่เป็นตัว Eagle Eye 2.5 นะครับแล้วก็ Barrel ใส่เป็นตัว 30 Barrel ตัวนี้นะครับ Under Barrel เป็น Blue and Heavy Support นะครับส่วน Muzzle ตัวนี้เป็นช่วยคุมปืน TACG 76 นะครับผมคือปืนนี้เนี่ยเป็นปืนเคาะที่ fire rate เนี่ยดูดีสุดแล้วนะครับ5นัดเนี่ยเราจบ kill ได้ไวนะโอเคทุกคนไม่รอช้าไปลุยกันต่อเลยครับ ไปครับ Control Center เฮ้ย Resurgence มี Champion Quest ด้วยเหรอเพิ่งเห็น เฮ้ย เฮ้ย กะหวัง แตงหนึ่ง แตงหนึ่ง โอ้โหหลังเข้าว่าละ ใครก็ได้วิ่งบิงมาหน่อย กลับไปช่วยเพื่อนดีกว่าเพื่อนจ๋าเรามาแล้วโหดาวมันเยอะ เราต้องลงมาแบบพระเอก ปึ๊บ เฮ้ยมันขับเรือหนี โหสุดไม่มี พระเอกได้ตัวเดียว โหลดเอาลงไหนวะโห ลงสลึกจ้ะ ซื้อปืนไม่ได้
Well done. Supply crates are restocked. Advise you load up now.
เฮ้ยใครอะ เกือบแตก โทษครับโอ้เยอะนี่ว่ะอุ้ย เฮ้ยขวามา โอ้พระเอกแตก โหลดเอาจ๋าพิมพ์มาแล้ว ปึ๊บ ขอแบบระเบิดระเบ้อเอ้ย เพื่อซื้ออีกอันหนึ่ง
Friendly loadout drops on the way.
เขาไปรวยอะไรมาวะนะเล่นปืนคอนี่เราต้องพกกล่องกระสุนบ่อยๆหน่อยทุกคน อันดับแรกเราขึ้น high ground โหโคบี
Chill. Marking the rest of that squad on your tac map.
เพื่อนอยู่นี่
Get hunting. You've got reinforcements inbound. Your squad mate's back on station. Good work. Use your tac map to hunt down the rest of them.
ตัวไปไหนวะ ข้างบน
Your squad mate's redeploying. Well done.
เฮ้ย
Gas is moving.
เครื่องแรงไปหน่อย
Back on station. Good work. Marked remaining operators from that squad.
หมุนก่อน
Hunt them down. Some of your squad's outside the safe zone. Down. Marking the rest of them.
ตระอี Reloading
Need large caliber rounds.
แรงกระสุนก่อน กระสุนมันตรงขนาดนั้นเลยเหรอ ผมเผื่อแม่งไม่โดนเลยอะ เฮ้ยอ้าวตัวนี้ ป้อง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 
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
เพื่อนมันอยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ยิงผมเหรอ เฮ้ย
Confirmed.
ผมมีดวงว่ะ
Located the rest of them.
เฮ้ยลงน้ำก่อนมีคนมา รอดไม่ได้ไงรอดไม่ได้ถึงรอบสอง มันไม่ไปโผล่ไหนเนี่ย
Fire sale active.
เฮ้ยไม่รู้เนี่ยเฮ้ยอันนี้ไปโผล่ไหน
Buy station prices have been reduced.
วะทุกคน อ้าวกูตายเนี่ย เอ้า โอ้โหตายอย่างนี้มันไปไม่ได้เหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Active.
ดูกัน ว่าเราจะซิ่งเข้าไปเก็บของเราได้หรือไม่นะ
Buy station prices are adjusted.
ครับ
Still on my body, one guy. Oh, 5
ไล่ไปก่อน
Hostile airstrike near your location.
เฮ้ยปืนเราไปไหนวะโอเค
No, two guys, no, two guys.
Squad is down. Stay alive and bring them back.
Shit. Begging.
Your squad mates redeploying. Well done.
Give me begging HP.
ปึ๊บ reset ก่อน แล้วค่อยไล่ครับ เฮ้ยนัดเดียว เพื่อนเราโดนอะไรวะ
There you go.
มาเพื่อนเราพร้อมแล้ว เราไปช่วย คมเหรอ ไม่ตามอ่ะ มีคนอยู่บนหลังคาเรา
Oh no, two guys, two guys.
No.
I thought he downed him someone, but <laughs> so many there.
Gotta buy you, bro. No more.
เอาตัวข้าง บนก่อน
One on me.
ทำไมมัน มั่วมาเนี่ยนะ
Below, below. Careful, I broke him a little. One inside. Sniping from Nova.
เล็งเหรอ
Going down to buy, near the buy station now.
มันตึงแถวว่าโอ้
From you guys.
เล่นไงวะเนี่ยตาเนี้ยมันหมดแรงวะเนี่ย นั่นนะผมต้องมุดกลับไปเก็บกระสุน มีมุมเก็บกระสุนอยู่ครับ ได้สุดละมากว่าจะได้เล่นโอ้โห หมุนตึงอยู่ โอ้โดนที่ให้รอ
Oh. Below?
แต่ว่า ผมกลับมาแล้ว
One hit, one hit, one hit, one hit below. No, fuck, bro.
Surgeon has closed. No more second chances.
Got lit. Literally one hit.
เพื่อนตายหมดแล้ว
We dead? Not yet, right? Oh yeah.
Yeah.
Talk. Mm. Take his money, he can buy. Where's his money? I saw a lot of money.
Gas is moving.
เจอฮอกอีกแล้ว สนงสนาย อุ้ย
Oh,
ผมจัดแต้ม
You help.
ตึงเกินตาเนี้ย
got it.
โอ้โหสไนสายฟ้าเราสไนเคาะอะดิหนึ่งนัดไม่ตาย